สนุกกับอะไรแล้วไม่สนุกอ่าชอบนอนไม่ชอบพบปะผู้คนปิดม่านมืดนี่นะ มันก็ติ๊กติ๊กมากมันก็บอกมึงเป็นซึมเศร้าเขาก็เถียงแล้วนะกูไม่เป็นกูไม่เป็นนะบ่ยอมรับแล้วเนาะว่า
ครับ
ก็ก็มันจะว่าแต่ของบ่เป็นล่ะก็คิดใช่ว่าโอ้ตรงนี้มันเซ็งๆเบื่อเบื่อ
ครับ
ขี้ข้านขี้ข้านมันว่างกันนอนนะเนาะแต่เฮ็ดหยัง
อืม
เที่ยวก็ไปแน่นิดๆหน่อยๆก็บ่ม่วนซ้ำเก่าก็เคยไปแล้วหลายหม่องตอนเป็นพระไปบรรยายก็เคยแวะไปเบิ่งอยู่
ครับ
ภูเขาหม่องนั่นวัดนี่ ทะลุงทะเลก็พอได้เห็นเห็นอยู่ดอก ก็เลยคิดว่าแต่ของเบื่อซื่อๆดอกบ่เป็นหยังดอก
ครับ
แต่ว่าหลังๆมันบ่สนโลกสนหยังเว้ย เคยฟังนั่นฟังนี่ก็บ่ฟัง เอาบ่ง่ายมากฟังเพลง ฟังเพียก่อนไปบรรยายเนี่ยฟังเพลงบิวอารมณ์กันเนี่ยมันม่วนเนี่ยหยังเออ ลงไปมันได้คึกได้คักนั่นน่ะ
ครับผม
ทีนี้เห็นตูเต้ เพจสมมติว่าตูเต้ที่ว่าตูบอลไทยที่ว่าภาคบอลเนี่ยเนาะ เราก็บอกโอ้ปีที่แล้วเนี่ยผม <coughs> อยู่ในภาวะสิ้นยินดีขอไปครับ อยู่ในภาวะสิ้นยินดีนะ แต่ผมก็ทุกข์ทรมานกับมันอยู่ปีหนึ่งแล้วก็ผ่านมันมาได้นะ ปีนี้ผมหลายอย่างภาคฟุตบอลคนดูเป็นแสนเป็นล้านล่าสุดก็สองล้าน มาอยู่จุดนี้ได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะ
อืม
เรื่องของพระเจ้าหรอกเว้ย เขาก็จะเป็นแต่เนาะเนี่ยเขาก็มีอากาศในไทยเขาเลย ก็เลยรู้สึกว่าตะกอนก็เป็นดอกจริงๆจะให้ดีนี่ควรจะต้องไปหาหมอนะ เขาก็จะมียาให้กินเกี่ยวกับเคมีในสมองดูแลรักษา แต่ทั้งเทียนเนาะคนไทยเขาเนาะคนไทยกับ พอสุดๆก็พอไปหาหมอเนาะ
ครับ
ปกติแบบอ้าวชนะเรียบร้อยแล้วเว่าไปก็ชนะได้เนาะเว่าที่ซื้อก็ชนะ
อืม
ยกสองยกสองกันนะ
เอาแล้วแต่อาจารย์ศิษนะ ก็คือเอาเอาแบบเหมือนอาจารย์คุยกับผมว่าเหมือนที่ผมแนะนำไปเนาะ แต่ผมผมก็ไม่รู้ดูว่าอยู่ซื่อๆอาจารย์มาปรึกษาผมได้ยังไงในฐานะบนบนหาปรึกษาดอกผมเนี่ย
ถือว่าลงพิจารณาไปปรึกษาตัวกันนะ บอกแบบว่าแต่ขั้วอีลาค่าอีล่มจะคิดยังไงหรอกต้องไปปรึกษาตัวเขาก็งงกันนั่นแหละ
ดีแล้วดีแล้ว
ที่นี่เนี่ย กะ กะรู้สึกว่าเจ้าของ มันเริ่มจากการเข้าไปธุระอยู่ กรุงเทพ ก็เลยเป็นคนมักเบิ่งบอลเนาะเขาเริ่มเขาเริ่มมาละเขาก็เบิ่งกีฬา
ครับ
เขามีเมืองทองตั้งแต่เกิดเขาเนี่ยเมืองทองตั้งแต่บวชพุ่นเนาะ
อื
ไปไปเบิ่งตอนเฮ็ดอันทีมเด็กน้อย
ม
เอส พี Academy ก็เลยเข้าไปดู ทีนี้ก็เลยยกสองตัวไปทีนี้ก็เลยยกสอง ครับอันอันอยากเห็นอันสิงโตอันว้าวๆเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนะว่าตรงใหม่แน่บ่ได้ก็ได้
สิงโตป่ะ
สิงโตอันเงี้ยวเงี้ยวอยู่นี่อยู่ที่น้ำคอ
ใจเย็นใจเย็น
บ่ โอ้ยแต่
เดี๋ยวข่อยได้มาอยู่นี่ข่อยยังไม่เคยได้อีหยังอยู่
เขาได้หลายเขาได้หลายเทียเลยเป็นสี่หาตัวมันยังเขียนอะไรตั้งแต่ไรมาก
จะว่าเถอะ
บ่เคยได้แต่อยุในเวิร์ดมันแพงปวดจะไปหารบกวนกับปานนั้นอ่ะทีนี้
ครับผมต่อเลยฮะ
ก็เริ่มฟังเพลงเข้ามาฟังเพลงลูกทุ่ง
ครับ
เพลงอันแรปเล่าแรปเล่าใส่ใจได้แต่มอง
ครับ
มองได้ทั้งตาน่ะเอาบ่ฟังเพลงมาประมาณโอ้สองปีกว่าแล้วบ่ค่อยได้ฟังเลย
ครับผม สองปีบ่ฟังเพลงเลย
เออเริ่มฟังเพลงไปเนี่ย เริ่มฟังเพลงหลังจากสองปีไปไหมเริ่มไปเบิ่งบอลไปเนี่ย ก็ต้องขอบคุณทีมงานเนาะ พาเขาไปเบิ่งแล้วเขาก็ติดอกติดใจไปเนี่ยจริงๆเริ่มจากตะของเห็นก่อนดอก เห็นรถบียูมาจอดอยู่พักอยู่โรงแรมขอนแก่นตรงแต่มาเตะกับขอนแก่นอยู่ในเตะบอลสนุก
อืม
ก็เลยเริ่มเข้าไปเบิ่ง หลังจากนั้นก็หลังจากเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งครู เกษตรศาสตร์สารคาม ชนะไปเที่ยวที่ไหนที่มันก็ชนะบ่พอ
ครับ
แพ้ตะขอนแก่นนั่นล่ะ แล้วก็ ไปเบิ่งอัน บี จี บี ยู อ่ะพอ บี จี ชนะ บี ยู เขาก็ไปเบิ่ง บี ยู บี ยู ก็ชนะนำดินของเวียดนาม ว่าสิเวียดนามเบิ่งน้ำดินก็โอ้ยมันมันมันใหญ่มัน มัน มันไงไหมล่ะคันไปเบิ่งน้ำดินก็ได้
อือฮึ
คันเบิ่งน้ำน้ำน้ำปูน้ำหยังก็สิคือกว่า เขาก็เลยบ่ไปไปเบิ่งเมืองทองเจอจุนบุคคลใด ชนะอีก ไปเบิ่งสุพรรณสุพรรณก็เสมอบ่แพ้ทั้งๆที่แพ้มาตลอดไปเบิ่งนครปฐมบ่เคยชนะในบ้านแปดเดือนก็ชนะ ชนะอย่างเดียวออกข่าวเลยต้องออกเพจฟุตบอล
อันนี้เขาคุยเรื่องหยังกันอยู่ครับเนี่ย
คุยเรื่องว่าเขาเริ่มฟื้นเริ่มเบิ่งบอลเบิ่งหยังที่เขามา
อ๋อเริ่มแบบว่าอาการกลับมาดีขึ้น
ดีขึ้นเริ่มม่วนไปเนี่ยแต่ก่อนฟังเพลงก็เซยเขาพาเขาล้านหยังกันนั่งเล่นแต่โทรศัพท์อยู่โลกส่วนตัว
เกิดจากนี่แหละมันเกิดจากจากการที่เขายังแยกบ้านออกมา ผมผมมองขาดเลยว่าอาจารย์กำลัง อาจารย์กำลังแบบว่ายังยังหลงแบบว่า เหมือนเหมือนหาค้นหาตัวตนยังไม่พบ
มาแล้วนะครับขอบคุณเมื่อกี้นกบินของไปเลยวันนี้เป็นไงเนี่ย
มันเหมือนแบบอาจารย์ยังค้นหาแบบตัวเจ้าของบ้านพอว่าผู้ชี้ที่อย่างดีว่าประมาณอย่างเนี้ยมันหลายอย่างเหลือเกินในชีวิตผมก็เคยเป็น
แต่ว่าเขาเขากับพ่อตัวอยู่เนี่ยเขาก็เห็นอยู่แล้วล่ะนี่ก็มือนี่ก็ ดังนี่ก็ตาเขาก็เห็นอยู่แหละตัวตนเขาก็ได้เขาก็เห็นอยู่
เรียนอยู่
แต่พ่อตัวตนบอก
โอ้ยเมื่อยข่อยเมื่อยน้ำเจา
ที่นี่เนี่ยนะ ที่นี่ก็เลยเริ่มม่วน
อีกผู้โดนอีกผู้โดนอาจจะบ้า
เขาบอกเล่นๆจะว่าออกอากาศได้บ่เนี่ยเขาว่าเขาบอกเล่นว่าเดี๋ยวจะเก็บตะวันแดงทุกจังหวัดนะเขาล่องเขาไปเบิ่ง
อืมอ๋อเข้าเข้าไปเที่ยวในตะวันแดง
ไปที่แรกกับโจหาลาอำนาจเจริญน้อยๆดอกอ้อเนาะอ้อเนาะดอกอันตะวันแดงอำนาจไม่ใหญ่ปานใดแต่กำมวนมันคนบ่หลายเกินไป
อ๋อครับ ครับ ครับผม
ที่นี่ก็ไปตะวันแดงสารคามเอากำมวน ที่นี่ว้าวไป ตะวันแดงมหาส้นขอนแก่นแห่งตะมวนหนักเนาะ
ครับ
เขามาถ่ายรูปโอ้ยผมฟังตั้งแต่ประถม ดีใจมากเจออาจารย์ไม่คิดว่าจะเจออาจารย์ในตะวันแดงปะนะถ่ายรูปเข้าไปเนี่ย
ครับ
โพสได้ไหมครับเอารถละโพสรถเอ้าแล้วจะแคปชั่นว่ายังไงไม่รู้เหมือนกันคิดไม่ออก เขาเลยคิดแต่เขาหากคุณมีความทุกข์ คุณลองเข้าตะวันแดงสิความสุขรออยู่ที่นี่พูดแล้ว คิดแต่เขาพร้อมเนี่ย ก็คือเริ่มบ่ย่านคนเริ่มแบบเอาอยากถ่ายก็ถ่ายหลายอยากโพสต์ก็โพสต์บ่เป็นเรื่องดอกคนเน่า เห็นบ่
คืออ่า ภาวะสิ้นยินดีเนี่ยมันเป็นแบบว่าบ่มั่นใจในตัวเจ้าของเวลาเขามาขอถ่ายรูปเรื่องที่เขากันแบบว่า เหมือนเขา เขาบ่มีความมั่นใจในตัวเจ้าของ ผมก็เคยเป็น
ตอนเป็นพระนี่เขาถ่ายรูปไพวันมาถ่ายด้วยโอ้ยอย่าเลยครับอาจารย์ผมบางทีเขาชอบผมหรือเปล่าบางทีผมไปออกรายการก็จะพูดการเมืองบ้างไปเป็นน้องถ่ายเลย พอสึกมาเขาถ่ายกับแพร่แร่อยู่แพร่ลี่แพร่แร่ปะนะ อ่าพี่ปองมาถ่ายด้วยกันเอามาน้องถ่ายกับเขาเลยคุณน่ะกลายเป็นคนอย่างนั้นได้ป่ะนี่
อืม
ที่ไม่ถ่ายหรอกมันเป็นเขาคงไม่อยากถ่ายกับพี่น้องผมนะกลับกันได้ป่ะนี่ ที่เป็นอย่างสั้น ตะกะ แนวใดเคยมวนกับมวนสินั่นแหละนี่คือภาวะสิ่งนี้ดีมันก็มี สมบัติหลายอย่างอยู่กับให้กำลังใจเด้อผู้ใดเป็นเนี่ยอย่าไปบอกว่า สู้ๆไกลๆคนเป็นซึมเศร้าอย่าไปว่าว่าสู้ๆ อย่าไปว่าว่าห้ามผ่านมันไปให้ได้ คนอื่นทำได้แล้วก็ต้องทำได้
อืม
อย่าไปบอกจนสั้นคนเป็นซึมเศร้าหรือภาวะสิ่งดีให้เราบอกว่า พร้อมจะรับฟังนะมีอะไรจะคุยไหม สองเป็นกำลังใจให้นะ ถ้อยคำนี้บางคนอาจจะบอกเชยใครเขาก็พูดกันส่งกันแต่มันเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นดีมันเป็นกำลังใจอย่าไปกระตุ้นเขาอย่าไปอยากให้เขา อันได้ดีได้ดีประสบความสำเร็จที่อันเขาว่าตายกับบุญหัวแล้วว่าง่ายซะเถอะ อย่าไปกระตุ้นเขาบอกว่า เอาสมปองคนเดิมกลับมาเอากลับมาพลงคนโมโหว่าเขาเป็นอย่างไรกระตุ้นกับเขานะ จริงๆแค่ประคับประคอง
ไปนึงไปนึง
นี่ยัง
นี่เห็นไหมถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์อ่านคอมเมนต์นะอาจารย์จะเห็นคอมเมนต์พวกที่ พวกที่มันเหนือโลกไปแล้วอ่ะดีแล้วดีแล้วที่อาจารย์ไม่อ่านผมอาจารย์ไลฟ์อยู่ตอนนี้ผมไปอ่านคอมเมนต์นะ
อืม
มีมันมีคนมาคอมเมนต์แบบไม่ค่อยดีหรอกแต่ดีแล้วที่อาจารย์ไม่อ่านผมแนะนำว่าอย่าไปอ่าน เพราะว่าพวกนี้มันยัง
อืม
เขาเขาเขาอยู่เห็นเป็นอ่ะนะ
อืม
เออนี่เห็นว่าอาจารย์ได้อ่านคอมเมนต์ไหมเนี่ย
บ่ค่อยได้อ่านล่ะ
ดีเลยล่ะมันมีบักนี่นี่ บักนี่มาคอมเมนต์อาจารย์ว่าอย่างมึงต้องการอย่างอีกว่าสั่นเห็นว่าเนี่ยถ้าอาจารย์อ่านเนี่ยอาจารย์จะเครียดกว่าเดิม อย่าไปอ่านพวกเนี้ยเห็นไหม
เราควรจะเราควรจะตอบว่ายังไง
ก็ตอบเป็นว่าอย่าเสือกว่างี้บอกมันอย่าเสือก
นักหัวพองบอกสิบ่
แมนจะดีแล้วที่อาจารย์บอกอ่าน ดีแล้วนี่ผมขอไปส่องโปรไฟล์มันก่อน
อ๋อบักนินตาเขียวนะบ่
บอแมนบอแมนบอแมนบักอย่างนี่ เค วี ยี่สิบสามนี่
ขุมตาก็น่าเหรอ
นี่นะนี่ดีแล้วนะอย่าอย่าไปอ่านอย่าไปอ่านเด็ดขาด
มึงคือจำกูฟังเทศนา มันก็มีแน่ละล่ะเป็นธรรมดาคนมักเข้าบ่มักเข้าก็ธรรมดา แต่ให้เขาได้พิมพ์เนี่ยจังคิดแรกเขาก็พิมพ์ตัว เออเขาพิมพ์มากก็ถือว่าเขาคอมเมนต์ตัวก็ถือว่ามีมีส่วนร่วมสักว่า
ใช่ไม่แต่บางทีคือต้องเข้าใจนะว่าโลกออนไลน์มันไม่ใช่ชีวิตจริงเนาะแต่บางทีผมว่าการให้เกียรติกันในออนไลน์มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าบางคนเขาใส่ใจทุกคอมเมนต์ใส่ใจทุกอ่านเนี่ยสาเหตุที่หลายๆคนน่ะที่เขาคนดังๆเขาไม่อ่านคอมเมนต์เพราะอะไรบางทีมันเป็นคอมเมนต์ที่มันรู้สึกว่าอ่านไปแล้วมันก็รู้สึกบั่นทอนจิตใจเขาก็เลยไม่อ่าน
บั่นทอนจิตใจ
ใช่เขาก็เลยเลือกที่จะไม่อ่านบางคนคือมีหน้าที่ไลค์ก็ไลค์ไปอ่านเฉพาะสิ่งที่มันดีๆอ่ะนะความหมาย
แต่ที่นี่คนที่เขาเม่นดีๆเขาก็อยากให้อ่านอยู่เด้
แน่คอมเมนต์ดีๆก็
บางทีคนที่เขามักแล้วเขาไปเบิ่งเขาเนี่ยเขาก็อยากแบบ สวัสดีครับ น่ามีพลังพลังสินะ อืมธรรมดาแล้วเนาะ อ้าวทีนี้ก็ รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นบอกตอนนะ
อ่ารู้สึกดีขึ้นครับ
ตอนรู้สึกว่าไปแล้วก็สนุกเมื่อวานไปงานเขาเนี่ยเขายังไม่ได้เริ่มร้องเพลงเลยทากไปม้วนเพลงเขาไปเลยถ้าร้องเพลงซ่าก็ยังเต้นได้เต้นเพลงซ่าเซ้ยจ้ะ บ่ต้องไปรอผู้ลงคนที่เขารอบรรยากาศใช่ป่ะดึกๆหน่อย คนไม่ลงเห็นว่าโต๊ะข้างๆเขาสองสามโต๊ะ
ครับ
ช่วงแรกบ่เต้นเนี่ย
ครับ
พอพ้นหน่อยเนี่ยเต้นเนี่ยบัดนี้ เขารู้สึกว่าเขาบ่สะอ่อนเลยบ่อยากเลยเข้าไปกับเต้นเลยแหละครับ ทักทายผู้ที่อยากไปถ่ายรูปก็ไปหาเพิ่น มีพ่อแม่ที่เพิ่นเคยพ่อเขาตอนเป็นพระเขาก็บ่เคยไหว้เคยกราบเพิ่นเนาะเขาเป็นพระ เขา
ครับผม
เขาก็เลยเข้าไปไหว้เพิ่นเขาไปกอดเพิ่นเป็นพ่อแม่ของ อันพี่หนุ่มดอกพี่สรนา
ครับ
โอ้ยบ่ได้เห็นหน้าโดนเนาะล่ะเนาะแม่เคยโทรไปอยู่เด้ตัวก็บ่รับ โอ้ช่วงนั้นคือจะเป็นภาวะสิ่งยินดีแม่บอกเราไปเด้
อืม
ไม่ยังล่ะมันก็เป็นอาการบ่สะออนโลกนะครับเดี๋ยวอาจารย์เรื่องผมก็เลยบ่ได้รับ
คุณบ่สนโลกแม่นบ่
โอ้บ่สนไปบ่โนสนโนแคร์เนาะ
บ่สนแม้กระทั่งเงินในกระเป๋าเจ้าของว่ามีจักบาท
บ่ได้หัวซ่าเลยบ่เอาเงินบ่อยู่ในกระเป๋าโดนแล้ว
อ๋อเพราะว่าบ่มี
เอ่ออยู่ในผู้อื่น
โอ้ ครับก็เป็นกำลังใจให้จากอาจารย์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์นั่นแหละตอนนี้ก็กลับมาเป็นตัวเจ้าของที่คือที่ผมบอกนะอาจารย์กับ อาจารย์อาจารย์สมปองก็คือสมปองเหมือนเดิมไม่มีใครเปลี่ยนสมปองได้ แต่ในคราบที่แบบว่าในมือเนี่ยอาจารย์บ่ได้เป็นพระคือเก่าแหละมันบ่มีไผดีไปตลอดบ่มีไผซัวไปตลอด อาจารย์เป็นฆราวาสอาจารย์ต้องใส่ชีวิตฆราวาสให้มันคุ้ม อาจารย์ไม่ต้องไปแค่ไผดอกว่าเฮ้ยกูโพสไปแล้วกูโพสไปแล้วกูรู้สึกเออสิมีคนแบบว่าเฮ้ยเออ ไม่ไม่ไม่ไพเราะเลยไม่นุ่นอาจารย์ไม่ต้องแค่อาจารย์แค่ตัวเจ้าของก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าอาจารย์คือที่ผมบอกว่าถ้าอาจารย์มองคนอื่นแค่ว่าสำคัญกว่าตัวเจ้าของอาจารย์ก็ใส่ชีวิตไปบ่มีความสุขดอก
อืม
มันบอกอาจารย์ก็ต้องเอาตัวเจ้าของเอาสมปองคนเดิมกลับมาความหมาย
อืม
หลับแล้วผมหลับแล้วหลับ
บ่รับดอกเข้าใจเข้าใจเมื่อกี้เขาเริ่มไปแล้วว่าคันเขากด พี เค เอเขาจะกดหม้องใดเนาะกดหม้องใด
พี่อีกบอกอาจารย์จะเอาเหรียญกับผมอีกบ่เนี่ย
บ่หม้องใดเนาะเขาก็ลืม
ตรงนี้นะพี่สมปองนะเราก็ต้องกดแข่งขันกันแล้วก็ต้องกดส่งคำเชิญ
ของคำจะหาบ่พอตอนนี้บ่ได้พี่เจ้โดน
ครับและที่สำคัญน่ะอาจารย์น่ะต้องมีคนแบบว่าคอยบอกนำดีแล้วล่ะที่อาจารย์โทรมาหาผมก่อนที่เข้าไปพอกันน่ะ ถ้าบ่มีคนบอกนำเขาก็รู้สึกว่าเขาเหมือนโดดเดี่ยวอยู่ในโลกใบเนี่ยที่จริงมันกับมีคนเป็นคือกันกับอาจารย์ก็คือผมนี่ล่ะถ้าผมบ่ได้เป็นนำมาผมก็บ่บอกวิธีการแก้บ่ถูกถูกต้องบ่
ว้าวคือหลายเคยเป็นอยู่เลยต้องดูที่มวลกระดอกเป็นคนมวลเป็นคนเขียวเขียวเขียวเคยเป็นอยู่เลย
ผมเป็นมาปี เป็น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 เคยเป็นมาปีกว่าคือกัน
เป็นลักษณะใดล่ะคือเฮาบ่คือว่าแตกต่างกันเนี่ยบ่ว่าแนวแตกต่างกันได้
อ่าเนี่ยแตกต่างคือว่า ว่าไงคือมันเหมือนแบบว่าเราเหมือนไม่สนโลกเหมือนกันแหละ มันบ่ยินดียินหลายนำอีหยังบ่ยินดียินหลายนำทรัพย์สินบ่ยินดียินหลายนำชื่อเสียงบ่ยินดียินหลายนำสังคมแต่ก่อนเป็นคนเข้าสังคมตลอดเลยแต่ทุกมื้อนี้รู้สึกว่าเข้าสังคมยากบ่อยากไปไสอยากอยู่แต่บ้านอยากเฮ็ดในสิ่งที่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดอีหยังเลยอ่ะบ่สนใจอีหยังทั้งสิ้น
เป็นอยู่ปีกว่า
อยู่กว่าบ่ได้ไปหาหมอเด้แต่ผมผมปรึกษาแค่ว่าคนอยู่ข้างๆคือเมียคุยกันว่าเออมีอาการจังซี่เป็นแบบนี้กับกิจกรรมที่มันแบบว่ากิจกรรมที่มันร่าเริงแจ่มใส
เช่น
เช่นการ นั่นแหละ
เออนี่ก็ได้ก็คือซอยได้อีหลีกิจกรรม
ซอยได้ แมนก็คือผมกับใส่ทุกคืนน่ะก็ซอยได้ จากซึมเศร้ากันลับไปจากภาวะ
ว่ามันลังมันลังสารเอนโดรฟินสารความสุขออกมานะมันก็มีผลแน่นอนบอกกันว่าวิชาการเนาะ
วิชาการก็คือมันจบที่ตัวนั้นแล้วที่บนเตียงแล้วเรียบร้อยคุณจะเครียดอะไรมาก็ช่างดอกเดียวรู้เรื่อง
นี่ของแท้นี่ต้องสีไหม ต้นเป็นคุยวิชาของวิชาการหลายต่อเห็นว่าก็ได้
นั่นแหละผมก็เป็นห่วงอาจารย์แต่ก็ขอให้อาจารย์กลับมาเร็วๆกลับมาสร้างรอยยิ้ม ให้ทุกคนเร็วๆ
เนี่ยแค่อ่านคอมเมนต์ตัวเนี้ยม่วนเห็นเอื่อยม่วนเห็นน้องนุ่งม่วนเห็นมีทุกคนแบบว่าช่วงแรกก็เป็นห่วงตอน เฮาอันโพสตอนแรกมันก็โพสแห้งแน่ว่าความรู้สึกมัน
บ้านพี่น้องเมื่อวานเพิ่นโพสเพิ่นถามผมแล้วถามอุ้ยโพสดีบ่ว่าเฮ้ยน้องมันคือบ่ว่าไม่มันสีคือบ่น้องผมถามว่าพี่ปอง พี่น่ะเอาความเป็นตัวเองออกมา แล้วพี่จะมีความสุข
อืม
แล้วสุดท้ายพี่มีความสุขจริงๆด้วยผมก็ยินดีด้วย
มันจะมีความสุขอีกแล้วก็มีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกที่เห็นคนแบบว่า
แต่อย่ามีความสุขเกิน
หมายความว่าในความสุขเกินขึ้น
โพสเดี๋ยวมันหูเวลานอนน้ำแน่
มวลคนเขาล่อเบิงล่อฟังเนาะ
ครับ
เห็นคนล่อเบิงล่อฟังเขาก็
ผมถามจริงไอ้ แคปชั่นพี่เนี่ยพี่เขียนไว้เป็นหนังสือเลยเหรอ
ประมาณสิบกว่าหน้ายี่สิบหน้าก่อนละเขียนไว้
ยี่สิบหน้าพี่เขียนไว้เพื่อโพสเนี่ยนะ
เขียนไว้เพื่อโพสต์อีกตัวนี้เขียนไปเพิ่มอีกแล้วเป็นห้าสิบหน้ากันนี่บ่เออแต่แนวโพสต์บางคนบอกว่าอย่าโพสต์หลายมันจะเหมือนแนวโพสต์แบบ ตอนนั้นเขาเขียนแค่สิบกว่าหน้าเขาดอกสิบเก้าหน้านะครับตอนนี้ห้าสิบหน้าแล้วตอนนี้ฮอดได้ปีหน้าพอละ
วันปีหน้าเลยบ่
ปีหน้าเดี๋ยวเลยมิตรอันดีๆคมๆมวนๆห้า
สุดยอดครับ
ๆแต่บางคนบอกเอ๊ะเราพูดอย่างนี้เนี่ยเรายังรับงานบรรยายได้ไหมรับได้เมื่อนี้ก็โทรมาสามงาน
ครับ
โทรมาบรรยายก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเจ้ากับ confirm มาแล้วล่ะ ก็จะได้ไปบรรยายพบพ้อกันที่เก่า
จากที่บ่มีจากจากที่บ่มีงานโพสไปหาหกโพสนี่คืองานเขามาเลย
งานเขามาสามงานก็ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆครับแต่ก่อนนี่ งานสุมือสุเวนเนาะมันก็บ่ได้มีเวลาจะไปซึมหยังดอกเพราะว่ามีแต่แนวม่วนแล้วม่วนอีก
แม่นถ้าถามมาทั้งละเอียดกับแวะมาหาผมด้วยครับอาจารย์
อยู่ไรเอ็ดเนี่ยบ้านแม่เฮาอยู่อำเภอปทุมราชในตัวอยู่อำเภอไหน
ผมอยู่อ่าหนองพอกครับหนองพอก
น้องพ่อ
ครับ
โอ้ยตระกูลแม่อยู่ ทั้งร้อยเอ็ดอยู่แล้วตระกูลพ่อทั้งโคราชโอ้ยจะไปด้วยกันเนาะ
ครับครับ
ดีๆขอบคุณสำหรับคำแนะนำหลายๆแล้วก็
สู้ๆครับอาจารย์
ทุกกำลังใจที่ให้มาแล้วก็ให้กำลังใจคนที่เป็นคือเฮาเนาะ
ครับผม
คนกำลังเป็นอยู่อยากให้รู้ว่าเราก็เคยเป็นแล้วเราก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณอยากจะคุยเราตอนที่เราไลฟ์ก็ก็มาทักทายกันได้หรือจะกินก็ทักทายทั้งหลังไม่ จะทักได้เนาะ
ตอนนี้ตอนนี้แอดมินแอดมินเพจอาจารย์มีเจ้าคนครับมีหรือมีอาจารย์คนเดียวเลย
แอดมินก็มีผู้ซอยอยู่คนหนึ่งอยู่แต่เขาก็จะค่อยถามว่าจะ ให้ทำอะไรให้โพสอะไรยังไงจะให้
อ๋อ
ทำอะไรไหมเขาก็
ส่วนมากคืออาจารย์เป็นคนโพสเองหมดเลยบอก
ไม่ต้องเลยบอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวโพสเองเพจเราโพสเองอันนี้ไปดูแลเรื่อง หลังบ้านเรื่อง ภาพเรื่องอะไรโปรแกรมอื่นที่บ่เกี่ยวกับนี่อันโพส
ถ้าอาจารย์จะถ้าอาจารย์จะโพสฮาขนาดนี้ก็ว่างๆก็มาโพสในเพจผมบ้างนะฮะ
เพจนั้นก็ตัวคือเพจนั้น
ซ่องดูฮี่ดิ
อ๋อคนติดตามเท่าไหร่ก็
สองล้านแปด
หลายเติบเป็นอ่ะเอาเดี๋ยวว่างๆจะไปลองโพสให้แต่ตัวโพสเป็นว่าล่ะการโพสมันต้อง คนสมัยนี้เขามักตรงไหน ต้องจะไป
ผมมาโพสคืออาจารย์ดอกผมผมผมโพสอย่างอื่นดีกว่า
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาแนะนำใหม่เดี๋ยวเขาไป เอาดึงเข้าไปเป็นแอดมินให้ได้เดี๋ยวเขาลองติดโพสให้เด้อ เดี๋ยวตัวที่เห็น
แอดมินเพจควายตี
ตัวที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเลย
อย่าว่าเถอะ
ตัวเบื้องเห็นเขาชนะเราชนะอีกเห็นบ่บ่ได้
ชนะอีกแล้วโอเคกันท่านผมสิขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับอาจารย์
ครับสรุปก็ให้กำลังใจคนที่จะไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าหรือเกิดภาวะสิ้นยินดีเนาะในขณะที่เราสองคน เคยผ่านจุดนี้มาก่อนแล้วก็ เข้าใจพร้อมรับฟังแล้วก็พร้อมเป็นกำลังใจ มีอะไรให้สนุกสนานมีความสุขก็จะนำมานำเสนอเอาง่ายๆครับ ตั้งแต่เย็นๆค่ำๆเป็นต้นไปก็รอดูโพสต์จากเพจสมปองนครไทยสงฆ์ ติดตามติดตามไว้รับรองคนได้ยิ้มได้หัวได้ม่วนแน่นอน
ครับแต่ว่าตอนนี้ผมไปนอนก่อนครับผมไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปองนอนนอนนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับสวัส